สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องดานะคะ Ford by ดานะคะในช่อง YouTube นะคะ วันนี้ค่ะดามาพร้อมกับรถรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นพรีเมียมที่สุดในรุ่นของ Ranger นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นรถรุ่น Wildtrak นะคะ ในราคาอยู่ที่ 132,000 บาทค่ะ ตัวนี้ Wildtrak เราจะมีทั้งหมดนะคะ สีขาว สีดำค่ะ สีส้มค่ะ สีเทาดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ตัวนี้ในตัวของ Ranger เราไม่ได้เพิ่มราคาในส่วนของสีรถนะคะ ตัวนี้ค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่เครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ ตัวนี้ 180 แรงม้านะคะ ที่สำคัญเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ 10 สปีดค่ะ ลูกค้าสามารถใช้ได้จริงนะคะกับทุกเกียร์นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้น้องดารีวิวในการแต่งรถคันนี้ไม่ต้องแต่งเยอะ แต่แต่งยังไงให้ดูดีนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แรกนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ลูกค้ายังคงเดินในส่วนของกระจังหน้านะคะ เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้การสังเกตรู้ว่าเป็นตัวใหม่ได้ยังไง ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าเราส่วนจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นรังผึ้งค่ะ ในรุ่น Wildtrak แล้วด้านข้างจะมีคลิปเป็นตัวสีส้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak ตัวใหม่เลยค่ะ 2021 นะคะ ในส่วนของต่อมาค่ะ ไฟด้านหน้านะคะของตัว Wildtrak เองนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น LED นะคะ ตัวนี้โปรเจคเตอร์นะคะ ให้กับลูกค้าเลยนะคะ สามารถส่องความสว่างได้ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะกลางวันหรือว่ากลางคืนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนค่ะ ตัวนี้ลูกค้า request ให้ต้องการติดสกู๊ปนะคะ เป็นตัวทรงเตี้ยค่ะ ลูกค้าชอบแบบเรียบง่ายค่ะคันนี้ ตัวนี้ลูกค้าก็เลย request ให้เป็นสีตัวรถค่ะ พร้อมกับฉลุตรงนี้นะคะ เป็นสีดำด้าน ดีไซน์เป็นแบบว่าให้ดูแบบเรียบหรูนะคะ ในกับรถคันนี้นะคะ มาในส่วนของด้านข้างกันค่ะ คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะ ลูกค้าต้องการให้แต่งดูโดดเด่นในสไตล์ที่แบบว่าเรียบง่ายในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ค่ะด้านข้างนะคะ ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ล้อเดิมของตัว Wildtrak นะคะ จะเป็นล้อขอบ 18 ค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นออฟโรดให้นะคะ ใช้ยางมอนเตอร์นะคะ เช่นเคยค่ะ เป็น AT2 ค่ะวันนี้ ตัวนี้ก็เท่มากนะคะ เวลาเราเปลี่ยนแม็กตัวนี้นะคะ เพิ่มขึ้นค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านข้างต่อมาค่ะ ตัวนี้ในส่วนของร่องเบ้ารองมือจับเราก็เปลี่ยนมาให้นะคะในเช่นเคยในกับทุกรุ่นนะคะ ตัวนี้ด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกลาย Request Sticker เป็นลายคำว่า Ranger ค่ะ ตัวนี้ไม่ติดเยอะค่ะ ลูกค้าบอกขอนิดเดียวน้องดา ก็เลยแบบว่าขอติดคำว่า Ranger ให้เป็นสัญลักษณ์ของตัว Ford Ranger นะคะ บันไดข้างค่ะ ตัวนี้มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak ค่ะ ในส่วนของด้านบนค่ะ ตัวนี้นะคะกันศาสตร์ค่ะ น้องดาติดให้ทั้งด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ อันนี้ครบถ้วนนะคะ ครบคันค่ะ พิเศษสุดๆ ในรุ่น Wildtrak ตัวนี้ไม่ต้องติดเพิ่มค่ะ ตัวนี้เรามีมากับรถอยู่แล้วนะคะ ตัวราวหลังคาค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็ติดคำว่า Ranger นะคะ เพิ่มขึ้นให้ตัวรับกับตัวด้านหน้านะคะ ลูกค้าตัวนี้ให้ดูเรียบหรูในสไตล์ของ Ranger นะคะ ในรุ่นของ Wildtrak ค่ะ ด้านหลังนะคะต่อมาค่ะลูกค้า ด้านหลังตรงนี้นะคะ น้องดาพลาดไม่ได้เลย ก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ Ranger เช่นกันนะคะ ตรงนี้เราติดในมุมแค่ด้านข้างนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของว่า Ranger ด้านท้ายค่ะ ตรงนี้เรามีมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาในพร้อมกับตัวครอบไฟท้าย มีทั้งหน้าแล้วก็ท้ายนะคะ มาครบกันเลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวรองเบ้ามือนะคะ ตัวนี้น้องดาก็ติดมาให้ครบพร้อมกับปลายดาบนะคะ เช่นเคยค่ะ แล้วต่อมาคันนี้นะคะ คันนี้พิเศษตรงที่ว่า Wildtrak เขามีตัวกล้องถอยหลังค่ะ ลูกค้าอยู่ตรงโลโก้ของ Ford ตัวนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ มี Navigator ค่ะ มีให้ครบนะคะ สามารถจอถอยหลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะกันชนที่มากับตัวรถอยู่แล้วเนี่ยค่ะ มาจากโรงงาน ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้กับตัวกันชนท้ายนะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ 4 จุดก็จะมีด้านข้างด้านหลังตรงนั้น2นะคะ แล้วก็มีตรงนี้อีก 2 นะคะ ลูกค้า มาดูรอบคันกันค่ะ คันนี้ลูกค้านะคะ ปิดดอกเบี้ยไม่ได้สูงมากนะคะ ใช้ดอกเบี้ยแบบสบายๆนะคะ พร้อมชุดแต่งที่ดูเรียบหรูนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ลูกค้า ด้านในนะคะ ตัวนี้จะตามมาด้วย scuff plate ที่มีคำว่า Ranger นะคะ ด้านล่างค่ะ ตัวนี้ของ Wildtrak ค่ะ ตัวนี้ค่ะเบาะเดิมๆของ Wildtrak นะคะ สัญลักษณ์เขาก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะขลิบด้ายสีส้มค่ะ ตัวนี้มาแบบเรียบหรูเลยค่ะ เป็นสไตล์ของ Wildtrak นะคะ ในส่วนของด้านหน้ามีให้ครบนะคะ หน้าจอ touch screen ค่ะ มี Navigator ครบค่ะ ตัวนี้สามารถดูทิศทางในการขับขี่ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ 10 สปีดเช่นเคยอย่างที่น้องดาบอกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างค่ะลูกค้า ตัวนี้รองรับในการรถกับครอบครัว เดินทางทริปสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้ครบครันมากค่ะ เหมาะในการขับขี่การทำงานค่ะ หรือว่าใช้ในไลฟ์สไตล์ในการท่องเที่ยวก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เป็นไงบ้างคะคันนี้ วันนี้น้องดามารีวิวในรถของพรีเมียมของตัวรุ่น Ranger นะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ในส่วนของรุ่น Wildtrak นะคะ น้องดามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษค่ะให้กับลูกค้านะคะ หรือจะเป็นแคมเปญดอกส่วนลดนะคะ ตัวนี้ก็มีให้หรือพร้อมชุดแต่งนะคะน้องดาก็จัดให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ขอแค่คุณเลือกน้องดาให้ดูแลท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญไหนน้องดาก็จะดูแลให้นะคะ เลือกได้เลยค่ะ ว่าต้องการเป็นแบบชุดแต่งดอกเบี้ยถูกนะคะ หรือว่าส่วนลดด้วยน้องดา request ให้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ค่ะน้องดาต้องเอาคันนี้นะคะ ไปส่งรถให้ลูกค้าที่ชลบุรีแล้วค่ะ วันนี้น้องดาไปทั่วเลยค่ะ หลายจังหวัดที่เราคุยกันนะคะ ไม่ว่าจะจังหวัดไหนอีสานกลางใต้เหนือออกตกนะคะ สามารถติดต่อหาดาได้นะคะน้องดาส่งรถให้ถึงหน้าบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้น้องดาขอจบรีวิวคันนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ มาดูว่าน้องดาจะรีวิวคันไหนกันต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ